สบายดี สบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และก็ต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ กราบทักทายสบายดีจ้า มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับสาวแพรวาคนโก๋คนเก่าคนเดิมเด้อจ้าเด้อ สาวแพรคนโก๋สุริโยบานทา มีแต่โก๋ไปข้างหน้า เงินสิใช้ก็บ่ค่อยมีหลายปานใดเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ถ้าอยากให้สาวแพรหรือว่าน้องแพรวามีเงินใช้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe และที่สำคัญที่สุดของที่สุดเลยเด้อจ้าเด้อกะ ซอยสนับสนุนน้องแพรวาโดยการเบิ่งโฆษณาให้สาวแพรนำเด้อจ้าเด้อ ขอขอบคุณหลายๆจ้า ทุกคนคะมื้อนี้เนาะสาวแพรจะมาขอเว้าเรื่องหนึ่งนะทุกคนที่รู้สึกแบบว่า อ่า มี เอฟ ซี เนาะหลายๆคนหลายๆท่านที่เพิ่นถามสาวแพรมาว่า สาวแพรเอ้ย เจ้าอย่าสู่อวยแต่ประเทศไทยหลาย เจ้าก็เว้าอย่างอื่นแหน่อย่างต่างๆนานาทุกคนสาวแพรก็เลย ก็รู้สึกอยู่ดอกทุกคนว่าสาวแพรอะอวยแต่ประเทศไทยเนาะทุกคนชื่นชมแต่ประเทศไทยบ่เคยเว้าถึงอย่างอื่นเลยนะทุกคน อันนี้คือมันอาจจะเป็นเพราะว่า วันๆเนาะทุกคนสาวแพรก็อาจจะเฮ็ดงาน <laughs> อ่าพอกลับจากงานเนาะทุกคน ก็สาวแพรก็บางครั้งก็บ่ค่อยมีเวลาที่จะไปหาอิหยังต่างๆเนาะทุกคน บางครั้งสาวแพรก็อาจจะเล่า หรือว่าเว้าในสิ่งที่เห็นอาจจะในมุมแคบๆของสาวแพรเองเนาะทุกคนเนาะ แต่มื้อนี้นะทุกคนสาวแพรก็อาจจะมาขอเล่าเรื่องที่ดีๆให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังกันเนาะทุกคน ว่าสาวแพรก็บ่มีดีแค่อวยประเทศไทยทุกคนเนาะก็สิขอยกตัวอย่างอีกจักหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนก็คือนิสัย ของคนไทยเนาะทุกคนและก็ ก็มีดีและก็บ่ดีปะปนกันไป บ่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยคนลาวหรือว่าต่างประเทศหรือว่าอิหยังต่างๆเนาะทุกคน อย่างเช่นยกตัวอย่างเนาะทุกคนสาวแพรอาจจะอ่ะอวยถนนหนทางหรือว่าอิหยังต่างๆเนาะทุกคน แต่ว่ามื้อนี้สาวแพรจะมาขออวย อีกครั้งก็แล้วกัน แต่ว่ามื้อนี้จะมาอวยนิสัยเนาะทุกคน นิสัยของเจ้านายนะทุกคนจะมา นินทาเจ้านายนะทุกคนเนาะต้องขออนุญาตนะคะ ทุกคนเจ้านายทุกคนทุกท่านนะ หากว่าเพื่อนรับชมรับฟังสาวแพรนะทุกคน พอจะเป็นเจ้านายคนใหม่คนเก่าหรือว่าอยู่ทางใดก็แล้วแต่นะทุกคนนะคะวันนี้จะขอเมาส์มอยเนาะ คือ การที่เราเฮ็ดงานนะทุกคนแม่นอยู่ว่าเราเฮ็ดงานเนาะเราก็อ่าได้ เงินในการที่เราทำงานทุกคน แต่มากกว่าเราได้เงินเดือนคือหยัง คือประสบการณ์และก็ข้อคิดดีๆเนาะทุกคนบอกเลยว่า แต่ละบ่อนแต่ละที่นี่มันจะมีความแบบว่า อ่ะ ข้อคิดแล้วก็คำแนะนำ ที่บ่เหมือนกันเนาะแบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆแล้วแต่สถานการณ์แล้วแต่อารมณ์อิหยังก็ว่ากันไปเนาะทุกคน ตอนที่สะเพจะขึ้นมาเฮ็ดงานนะเนาะทุกคนบอกก่อนว่าสะเพมีความฝันที่อยากจะหรือว่าบริษัทเกี่ยวกับน้ำเนาะเพราะว่าเป็นหยังสะเพคือมีความฝันอยากจะเฮ็ดบริษัทเกี่ยวกับน้ำเพราะว่าที่บ้านสะเพทุกคนมันขาดแคลนน้ำมากเลยแหละ มันขาดแคลนน้ำได้คือ เวลายามแล้งนะพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นยามยามแล้งนี่คือหนักสุดแหละยามแล้งนี่เนาะหาน้ำสิกินก็บ่มีเนาะทุกคน คือถามว่า น้ำใสมีบ่บอกเลยว่าน้ำใสมีหลาย เพราะว่าบ้านสะแพเนาะหมู่บ้านของสะแพทุกคนมันจะมีแบบว่าอ่ะเป็นเป็นคลองน้ำอะทุกคนเขาเอิ้นว่าอ่ะเซเนาะเป็นเซนะทุกคนเป็นเซก็อาจจะเป็นแบบว่าคล้ายๆเหมือนทะเลคล้ายๆเหมือนหนองน้ำทางไทยนะทุกคนแต่ว่ามันจะยาวมากเลย มันจะยาวแล้วมันก็จะกว้างเติบเนาะทุกคนเอบ้านสะแพเพิ่นสิเอิ้นว่าเซโดนเนาะทุกคนเนาะเซโดนนี่คือแบบ บอกง่ายก็คือเป็นคล้ายๆเหมือนแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำพระรามเจ็ดหยังประมาณนี้ทุกคนแต่ว่ามันสิบ่ใหญ่ถึงขนาดนั้นเนาะแต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าชื่อว่าแม่น้ำเซโดนน้ำใสคือมี แต่ในกรณีน้ำกินนี่คือบ่มีทุกคนบ่มีนะที่นี้คือแนวใดคือคนที่เพิ่นส่งมา เดี๋ยวก็มาส่งเดี๋ยวก็บ่มาส่งอะนะทุกคนก็เป็นแบบว่ากระตุกหนึ่งอะเนาะกระตุกหรือว่าแกลลอนหนึ่งอะแกลลอนหนึ่งก็ประมาณอ่า ประมาณหกพันกีบมันทุกคนหกพันกีบก็ไล่เฉลี่ยแล้วก็ประมาณหลายบาทอยู่นะทุกคนสมัยแต่ก่อนก็ ประมาณยี่สิบกว่าบาทเนาะแต่ปัจจุบันนี้เนื่องจากเงินมันมันอันนี้แหละมันก็อาจจะบ่หลายทุกคนแต่ว่าถ้าว่าเพิ่นขึ้นราคาบ่เพิ่นก็จะขึ้นราคาแล้วทุกคนไล่เฉลี่ยแล้วก็ประมาณยี่สิบกว่าบาทเนาะแกลลอนหนึ่งอะทุกคนแกลลอนหนึ่งก็ประมาณ ประมาณที่เขาแบบ ทั้งน้ำอะทั้งที่เขาปรับน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นได้ละทุกคนพอจะนึกภาพออกเนาะนั่นแหละก็ประมาณนั้นแหละทุกคนก็ แกลลอนนั่นแหละแกลลอนแกลลอนแบบนั้นแหละที่เฮาอ่าเอาใส่น้ำเพื่อจะกดน้ำน้ำเย็นแล้วก็น้ำร้อนอิหยังประมาณนี้นะคะแพรก็บอกบ่ถูกคือกันนะทุกคนนั่นแหละ บัดนี้พอเพิ่นเอามาส่งเนาะทุกคนแล้วมันขาดแคลนแล้วมันแบบ บ่พอจะพอใส่อะเดี๋ยวแบบน้ำกินกับแบบว่าเออบ่อุดมสมบูรณ์สะแพรก็เลยคิดว่าอ่ะ สะแพรจะขึ้นมากรุงเทพนะทุกคนขึ้นมาอ่ะลงมาประเทศไทยเนาะ เขาต้องเอิ้นว่าลงเพราะว่าบ้านสะแพรอยู่สูงเนาะ ลงมาประเทศไทยทุกคนเพื่อจะมาทำงานเพื่อจะเฮ็ดแบบว่าเออโรงงานผลิตน้ำอย่างต่างๆ ทุกคนพอสะแพรกลับมาทำงานแล้วนะทุกคนก็ความคิดของสะแพรก็เปลี่ยนเจ้านายเพิ่นก็เลยถามว่าเอออยากเฮ็ดอิหยังเนาะทุกคนเพิ่นก็บอกหลักการในการใช้ชีวิตว่าเออหนึ่งนะเราต้องมีเป้าหมายเราต้องอ่า มีเป้าหมายที่หนักแน่น แล้วเราก็ต้องเก็บเงินแล้วเราก็ต้องเฮ็ดให้ได้ทุกคน แต่คือสะเพมักความคิดเพิ่นไอเดียเพิ่นมากนะทุกคน เพิ่นบอกว่าการลงทุนน่ะย่อมย่อมมีความเสี่ยงแต่ทุกครั้งที่เราเสี่ยงอะเชื่อเลยว่ามันจะได้ผลประโยชน์ที่ดี และการที่สะสมของที่ดีที่สุดนี่คือเราบ่แม่นเราสะสมเงินในธนาคารทุกคน แต่เราสะสม คือเฮาต้องแบบว่าจั่งใดอะเอออย่างเช่นเนาะคนที่เฮ็ดงานธรรมดาทั่วไปเนี่ยอาจจะสะสมทองเนาะสมัยแต่ก่อนนะทองมันอาจจะถูกทุกคน สองหมื่น กว่าอะคือง่ายๆเลยสำหรับคนธรรมดาแบบเฮาเนาะทุกคนที่แบบว่าบ่ได้มีธุรกิจอิหยังที่ใหญ่โตก็คือเฮ็ดงานเนาะเงินเดือนแล้วก็เก็บไว้เก็บไว้สะสมทองแท้ถ้าเฮาคิดได้เนาะทุกคนสมัยแต่ก่อนเฮาซื้อแค่บาทหนึ่ง สองหมื่น กว่าเนาะปัจจุบันนี้ตีไป สามหมื่น ละอะก็คือแบบมันก็พุ่งขึ้นมาแหละนะเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่และอันที่สองนะทุกคนคือที่เพิ่นแปลว่าสำหรับคนรวยหรือว่าคนที่มีเงินเนาะสะสมที่ดินหรือว่าอสังหาริมทรัพย์นั่นเองทุกคนคือเพิ่นแนะนำเฮาแบบหลายอย่างนะทุกคนเพิ่นคือบ่หวงความรู้ของเพิ่นอิหยังเลยที่เพิ่นรู้มาทุกคนก็เลยเป็นเหตุผลว่าเออการที่เฮาทำงานอยู่ประเทศไทยทุกคนบ่แม่นเฮาจะอวยแค่อ่ะการที่ว่าเป็นไปเที่ยวอวยบ้านเมืองเพิ่นประเทศเพิ่นที่เจริญเนาะร่ำรวยอิหยังต่างๆทุกคนแต่ว่ามันบ่แม่นดอกในหน้างานและก็เจ้านายหรือว่านายจ้างที่ดีเนาะทุกคนก็คือเพิ่นจะสอนเฮาทุกอย่างนะทุกคนก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบว่าเป็นหยังในการที่เฮามาทำงานแล้วเฮารู้สึกแบบคือในระยะเวลาที่สาวแพรอยู่อะสาวแพรจะรู้สึกดีตลอดเนาะทุกคนอันนี้อาจจะเป็นเฉพาะบางคนที่โชคดีที่พ้อเจ้านายดีทุกคนที่พ้องานที่ดีเพิ่นก็เออเพิ่นก็เลยแบบว่ามีเรื่องเล่าดีๆมาเล่าทุกคนแต่บางคนอ่ะอาจจะไปพ้อเจ้านายที่บ่ดีเนาะทุกคนเพิ่นก็เลยบ่มีเรื่องเล่าดีๆที่จะเล่าให้เฮาฟังแต่พอมามาพ้อสาวแพรเนาะทุกคนพอมาฟังสาวแพรเว้าเพิ่นอาจจะว่าโอ๊ยอ่ะขอใช้คำบ่ม่วนก็แล้วกันเนาะทุกคนว่าอีนี่มันอวยเกินไปมันเข้าข้างแต่ประเทศไทยเนาะทุกคนสาวแพรอยากจะบอกเลยนะสิ่งที่สาวแพรเว้าทุกคนคือในในสิ่งที่สาวแพรพ้อเนาะแต่ในสิ่งที่สาวแพรบ่พ้ออะคนอื่นพ้ออะทุกคนมันก็มีหลากหลายปนกันไปเนาะนี่ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่สาวแพรอะมักอาจจะมักเว้าแต่เรื่องราวดีๆนะทุกคนเนาะแต่ถามว่าคนลาวเฮาดีบ่ทุกคนดีคนลาวเฮาดีแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเนาะทุกคนแบบว่าอะช่วยเหลือซึ่งกันและกันและเหตุผลหนึ่งทุกคนบางคนอาจจะถามว่าสาวแพรเคยไปเที่ยวประเทศลาวบ่แถวใดแหน่นะทุกคนสาวแพรจะบอกเลยว่าในชีวิตของสาวแพรนะทุกคนเคยไปเที่ยวอยู่ครั้งหนึ่งเหตุผลเดี๋ยว อี พี ต่อไปสาวแพรจะขอมาเล่าให้ฟังเนาะว่าสาวแพรเคยไปเที่ยวแถวใดแหน่ในประเทศลาวทุกคนสาวแพรจะได้เล่าให้ฟังว่าที่จริงสาวแพรก็บ่ได้มีการที่จะอวยแค่ประเทศไทยทุกคนถ้าถามว่า เอฟ ซี เพิ่นถามว่าคันซั้นก็เว้าถึงประเทศลาวแหน่ว่ามันมีความดีบ่อนใดไปเที่ยวบ่อนใดทุกคนสาวแพรก็จะขอเล่าเพราะว่ามันบ่อยากจะเป็นประเด็นดราม่าทุกคนคือสาวแพรอ่านเห็นคอมเมนต์หรือว่าคำติเตียนของ เอฟ ซี แล้วมันก็เกิดแบบว่าบั่นทอนจิตใจนะทุกคนมันบ่กะบ่แม่นมันบ่สำบายใจเนาะก็เลยอยากจะมาขอเว้าทุกคนนี่แหละในมุมทำงานของสาวแพรเนาะทุกคนสาวแพรก็เลยคิดว่าเออ สาวแพรก็เลยคิดว่าเออเฮาก็อาจจะพ้อแต่เรื่องราวที่ดีๆเนาะทุกคนมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบว่าสื่อสารออกมาโดยการที่แบบว่าเหมือนจะอวยเกินไปนะทุกคน เพราะว่าในการที่เฮาทำงานทุกคนเฮาได้ค่าแรงยังบ่พอเพิ่นก็ยังสอนให้เฮารู้จักการใช้เงินสอนให้เฮารู้จักการเก็บเงินอิหยังต่างๆทุกคนสาวแพรก็เลยอยากจะขอมาเล่าแค่เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าคลิปนี้นะ คนไหนที่มาเบิ่งแล้วคิดว่าสาวแพรอวยเนาะแล้วก็ชื่นชมอีกสาวแพรก็ขอน้อมน้อมรับกันแล้วกันนะทุกคนสาวแพรก็บ่จักจะปฏิเสธนะทุกคนก่อนจะจบคลิปสาวแพรก็ต้องขอขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้สาวแพรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ที่สำคัญที่สุดก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะบ่ได้พลาดทุกคลิปของน้องแพรวาคนโก้เด้อจ้าเด้อไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะ